อ่าวันนี้มาส่งงานอีกหนึ่งลำนะครับ เป็นงานไม้ประดู่ปุ่มนะครับปืนศูนย์ ไม้ชนิดนี้ค่อนข้างหายากนะครับ ราคาสูงมาก ตอนนี้ไม้ไม่มีด้วยครับหมดราคาสูงมากครับบอกเลยไม้ตัวนี้ ลูกค้าถนัดขวามือนะครับ เดี๋ยวให้ดูรูปทรงนะครับอ่า ชักเจ็ดสิบห้านะครับลำนี้ ปีกห้าสิบเซน
กัดมือ
ตัดยาง สิบเจ็ดเซนนะครับยางสีเหลือง สิบสี่จุดห้า มิล อ่า แถบฝารูปทรงก็ตามนี้นะครับไม้ประดูปุ่ม ไก่ล็อกบนนะครับเซฟเลื่อนซ้ายขวา auto lock นะครับกระบอกเก็บสาย ส่วนหน้า fiber optic นะครับ โอเคเดี๋ยวเรา test ให้ดูนะครับ ใส่ลูกดอกก็ ใส่กระบอก auto lock นะครับดึงเดินหน้าให้ดังแก๊ก แล้วก็ร้อยลูกดอกจากด้านหน้าศูนย์นะครับ ให้สายอยู่ในร่องนะครับ มันจะมีร่องนะครับ ต้นเดี๋ยวให้ดูนะอ่ามันจะมีร่องนะครับให้สายเข้าอยู่ในร่องอ่า ใส่ดอกก็มันจะมีล็อกของมันนะครับดังแก๊ก เก็บสายสองรอบ รอบแรกก็ให้ย่อนนะครับอ่ารอบสองก็เนบไปอีกรอบ อ่า ให้ขวดอะไรติ๊ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดึงยางครับ
เปื้อนไหมนะ
ไม่ต้องเซฟ
อย่าเหยียบบนเรือถอยถอยไปนู่นเลยถอยไปถอยไป
ตึงป่ะ
โอ้โหเดินไม่ดู
โอ้โห
ตึงป่ะตึงตึงเหรอ
ตึง อืม
ออกไปไกลหน่อย
สุดยอด
อ่าเส้นเดียวนะครับประมาณสัก สิบสองเมตรนะครับอ่าตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลองยิงดูนะครับขวด ต้นเดี๋ยวกันเดี๋ยวซูมให้เห็นขวดกันอ่าเห็นขวดนะครับ อ่า โอ้โห ไหวมากนะครับมือเทสประจำค่ายนะครับช่างติ๊กช่างเตย ต้องผ่านมือคนนี้นะครับปืนทุกกระบอก
อะไรไปล้าง
ถอดรองเท้ามาล้างไปนี่
ถอดรองเท้าเดินขึ้นบนไปนี่อ้อมไปนี้
แผนกเทสโดยตรงเลยนะครับ
อ้อมไปนี้จะเหยียบเรือ ครับ ถอดรองเท้าถือไปเลย
<laughs>
ชายแม่น้ำท่าจีนนะครับ กำลัง ตกกุ้งอยู่นะครับตะฟืด คนแถวบ้าน
ล้างให้เกลี้ยง
ตกทุกเย็นครับ พอมีตัวให้กินอยู่ครับกุ้ง
อะไรคุณเปิ้ล
โอเคนะครับสนใจงานปืนเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด แปด เก้า เก้า สาม ศูนย์ สี่ สาม เก้าช่างเตยครับหรือสะดวกทางไลน์ก็ค้นหาจากเบอร์โทรได้เลยครับ ขอบคุณครับ